อืม
ต้องลงให้หมด
แต่จริงๆวิธีนี้มันก็ทำได้ถูกไหมเจ๊
Article เบอร์โทร เมล เลขที่ vendor คนรับสินค้าที่ไหน ที่สาขาหรือ ดี ซี วันไหน ต้องลงระบุเป็นวันที่นะคะ ห้ามลงว่าเป็นวันอังคารจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
พูดถึง
อืม
ไม่ได้
เจอ
อืม
ต้อง
เคส
อืม
ลงระบุวันที่เลย
แบบเนี้ย เออ
อืม
แต่ตัวเขาก็ต้อง
ครับผม
เพราะคือถึงบอกว่าเมื่อกี้นี้ที่บอกว่า
ยอมรับแบบเหมือนกับว่าเอ้ยเวลาทำซี เอ็นออกปุ๊บเวลา อาร์ที
เวลาที่จะทำอาร์ทีวีต้องคุยกับ vendor หรือคุยกับเซลล์ก่อน
วี ทำอาร์ ทีวี อะไรไปเหมือนเขาก็ต้องถ่ายภาพบัญชีออกของเขาก่อน
ให้ชัดเจน
ใช่ ให้ชัดเจนว่ารับสินค้าที่สาขาหรือ
อืม
ดี ซี เป็นวันไหนแน่นอน
จริงๆแต่ถ้า vendor ยอมมันก็ไม่น่ามีปัญหา
แต่ถ้า vendor ไม่ไปรับที่
อืม
ดี ซี
อืมอืม
มันได้อยู่เนาะ
เขาตีกลับมานะ เขาไม่รับบางประเด็นก็คือเขาอาจจะไม่รับสินค้าก็ได้
อืม
ถ้าเราไม่ได้เจรจาเซลล์ไม่รู้เรื่อง เขาอาจจะตีกลับบางบริษัทเขาก็ไม่เอาไม่รับ เขาบอกเขาอาจจะบอกว่าไม่รู้เรื่อง
อืมอืม
ใครให้ทำคืน ใครให้ทำเปลี่ยน อืม
อาร์ ที วี
นั่นแหละ
เพราะว่าแต่เราต้องจบภายในวันถูกว่าถ้าเราทำ
โอเค
ซี เอ็น ออกปุ๊บตัด อาร์ ที
เอกสารนะนะ
อืมอืม
ถ้าหนูทำอันนี้หนูจะถ่ายให้พี่ดูจะได้กลัวว่าเดี๋ยว
ครับ ไม่อยู่
พี่ถ่ายรูปแล้วก็จะลืม
อืม
อันนี้ถ่ายให้ดูให้เก็บเอา
จริงๆมันต้องส่งเมลเพื่อที่
เป็นตัวเป็น
ไว้
ว่าเขาจะได้มีหลักฐาน
ตัวอย่าง
ใช่แต่ตัวอย่าง
ยืนยันด้วยเช่นกันแล้วซี เอส เออแล้ว
มันก็จะไม่ได้เหมือนในนี้นะมันจะเปลี่ยนกันหมดนะ
แล้วซีเอสเขาก็จะได้มีเอกสารประกอบว่าเออเวลา
จะใช่ใช่
เออ
รายละเอียด
แก้ไขแล้วราคา
ใช่ค่ะ
แต่แต่แต่ละสินค้า
ตรงตามที่ vendor แจ้งมาไหมถูกป่ะเออซีเอ็น
ใช่ ซีเอส อ่ะจะเป็นคนเอามาให้
เสร็จปุ๊บเราก็อาร์ ทีวี
โอพี แอล
อาร์ ที วี
ครับ
เราจะไม่มีสินค้าสินค้าจะอยู่ในกรงไก่
เสร็จปุ๊บก็ขายใหม่เพื่อให้เกิดพี โอวัน เนาะ
อืมอืม
ส่งแต่เอกสารอย่างเดียว
แล้วก็ค่อยเข้ามาค่อยเข้า process การแก้ไขราคากันเนาะ
ส่งแต่เอกสารอย่างเดียว เดี๋ยวเขาจะไป
โอเค ได้เจ๊จะได้ดำเนินการจ้า
O โอ พีแอล อ่ะ จะไปไอ้นี่ที่เอกสารเอง
อืมอืม
สินค้าซ่อมจาก
ใช่
ซี เอส สินค้าที่มาจากซีเอสนะ
บางคนก็ไม่อยากตอบกลับเพื่อเป็นหลักฐานหรือเปล่า
ครับ
อืม
เอาไม่ใช่ กลัวผิดไงถ้าผิดตอบกลับมาแล้วผิดอืม
ของขึ้นเสร็จแล้วอันนี้ให้เขาเซ็น
ใช่ถ้าอย่างนั้นเอ๋เบื้องต้นทำวิธีก่อนนี้ก่อนเลยเนาะ
อันนี้ของโอน
เนาะ
แล้วก็ทีวี
เอาเจ๊งงวางสายกูเพื่อ
อันนี้คือก็คือสินค้าจะอยู่ที่กรงไก่
อ๋อกงไก่ตอนนั้น
ใช่ตรงนี้มาจาก ซี เอส อันนี้คือรายละเอียด
อืม
by อาร์ ที วี เรียบร้อยแล้วนะ หนูอธิบายทุกช่องแล้วนะ
โอเค โอเคครับ
พี่ติ๊ก
อะ
พี่ติ๊กคินนิ่งเขาใส่เสื้ออะไร
L นะคะ
โอเคของ โอ พี แอล
คุณครูคะตรวจด้วยค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
เนี่ยเขาก็จะตรวจ พี่เต๋เขาจะตรวจ
อืม
ถ่าย ถ่ายวิดีโอพี่เต๋ไว้การตรวจเขา
ตอนนี้พี่โอถึงเดี๋ยวรอ ซีเอ็น
ใช่ใช่ใช่ทำ vendor อื่น
อืม
เราคุยก่อนก่อนจะมาเบิกนะ
คิวรับคิววันที่ยี่สิบสี่วันเลยนะ
ครับ
เพราะไม่งั้นถ้าส่งคืนไม่ทันก็อย่างที่เงื่อนไขที่ประชุมเมื่อวานนี้
อืม
อืม หนูถ่ายทอดให้ทุกช่องแล้วนะ เอกสารอันนี้ปิ๊กให้พี่ใหญ่ตัวอย่างการเขียนแล้วก็สอนเขียนในใบเปล่าอันนั้นแล้ว
อ่า ครับ
อืม หนูถึงบอกว่าให้พี่หาแฟ้มแฟ้มแฟ้มใส่เอกสาร เพราะเอกสารปากกาสีเยอะ เดี๋ยวมาเป็นปึกๆ
อืม
อันนี้ อาร์ ที วี ต้องส่งให้พี่เขา บางทีเอกสารพี่เขาจะเยอะถ้าวางไปปุ๊บโยกเอกสารของพี่เขาเอกสารเขาอาจจะหาย แล้วเขาจะโทรถามว่าเราส่งหรือยังอะไรอย่างนี้
อืม
เราก็จำไม่ได้
เรามาข้างนอกเลยให้เขาเต้นขอดูหน่อย
แต่เขาโทรเข้าแผนก ถึงได้รู้เมล เพราะเขาเปลี่ยนไม่ใช่ปุ้มแล้วไง
เอ้าเหรอ
ใช่
ตุ้มตายแล้วดิ
ไม่ตายยังอยู่ แต่เขาไม่ได้ดูสวน
โอเคเรียบร้อย
เขาก็เลยว่าให้เขียน remark ไป โอเค
โอเคครับ
อันนี้คือเราส่งเอกสารเรียบร้อย พี่ต้องมาลงในนี้นะ อันนี้เอกสารการคุมการเบิก อาร์ ที วี
ครับผม
เห็นไหมเขาต้องลงชื่อลงอะไรหมดเลย อืม เนี่ย ต้องลงให้ครบ แต่ถ้าเราส่งคืนแล้วจบ process โอ พี แอล เขาก็จะลงว่าส่งคืนแล้ว
อืมอืม
เพราะที่หนูไม่ ถ้าหนูทำอ่ะ
อืม
หนูจะไม่ถ่ายเอกสารนะ เพราะเปลืองกระดาษ พูดตรงๆ
ได้ได้
พอต้องช่วยกัน
อืมอืม
ก็จะเป็นการ ใช้ถ่ายรูปเอา